วันนี้ญาติหลายพี่น้องชุมชนพี่น้องชุมชนหินตั้งมาแล้วเด้อพี่น้องชุมชนหินตั้งเรามาแล้ว
ตั้งได้นะไอ้ตอนไอ้มาตะบ้านโจรนะ
โอ้ภรรยานายกก็มาด้วยภรรยานายกก็ยองโยมเป็น วันนี้ญาติพี่น้องชาวบ้านโจดนวลสามัคคี บ้านโจดนวลสามัคคีนะครับ บ้านโจดนวลสามัคคีก็มาด้วย บ้านโจดนวลสามัคคี ใครละมาวันนี้ คุณปุ๊กไม่เจอหน้าหลายวันคุณปุ๊กไปอยู่ยังไงคุณปุ๊กนี่ เมื่อไรจะได้เป็นตำรวจสักที เมื่อไรจะได้เป็นตำรวจสักทีนี่ ไปสอบดึงไหม ไปสอบบ้างไหม ว่าโยมแม่เรียนโยมแม่ทองยุ่น โยมแม่พร้อมก็มาโยมพี่ภัยก็มา โยมแม่มาวังก็มาโยมพี่ อัมพาก็มาโยมพี่อัมพาก็มา วันนี้โยมพี่เอี่ยมไม่เห็นมาวันนี้พี่เอี่ยมมา
เตรียมทำบุญตามแม่
อ๋อจ้าจ้าจ้าวันนี้โยมครูทั้งสองมาเลยนี่เดี๋ยวต้องให้แต่งชุดขาวมาวัดแล้ว อะไร ให้เจ๊ให้โยมของอสมานอยู่บ้านคนเดียวจะได้แหละ อ้าวมิสเตอร์เฟดดี้มิสเตอร์เฟดดี้ Welcome to หนองหัวฟาน Temple โยมทอมโยมทอม ครับดีครับสวัสดี happy happy อันนี้เจ๊จุ๋มนั่นนี่เจ๊จุ๋มคนงามนั่นนี่ ใครครับนี่ <laughs> สาธุสาธุครับเดี๋ยวจะต้องไปอยู่กับเฟดดี้แล้วเนี่ยไปฝึกเรียนภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย นะ
ไอ้หัวจะไปไม่รู้นี่จะส่งไป
เดี๋ยวจะไป speak อังกฤษด้วยเนี่ย โยมพ่อแม่พี่น้องญาติเองมาจาก โนนสามัคคีเนาะน้องโจดดา โยมพ่อบุญเลิศ โยมแม่
นิมนต์ครับนิมนต์
จำชื่อได้อยู่แต่ว่าจะออกบ่ออก
นิมนต์พระคุณเจ้าภิกษุสามเณร
แม่สมพงษ์แม่สมพงษ์จ้าจ้า แม่สมพงษ์จงชิดกลางโยมจำประเสริฐ
เข้ามา ฉลองศรัทธาเจ้าภาพ
อุ้ย ใส่เสื้องามเลยวันนี้
วันนี้ ทั้งบ้าน ดอนสามัคคี
บ้านโจดด้วยอาจารย์โยม
และก็บ้านโจทย์ด้วย
โจดนนสามัคคีด้วย